เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
ชิบหายก็ยังไม่เจอเหี้ย จะสร้างบ้านแถวไหนดีวันนี้ใต้ดินก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ สัตว์เอ้ย แล้วหมู่บ้านวิลเลเจอร์มีอะไรให้โดมั้งวะเนี่ยเราไปดูข้างบนสิกว่าไปดูดีข้างบนอะไรนี้ บล็อกแค่นี้ก็น่าจะพอมั้งผมจะสร้างทางรถไฟนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเชื่อมต่อกับทางเอาความเจริญไปให้หมู่บ้านวิลเลเจอร์นะคุณผู้ชมเว้ยไอ้สัตว์กูตก เชี่ยแล้วทางกลับบ้านอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วขอ เออ พอมีบ้านอยู่แล้วก็ต้องไปหาของกินใช่ไหมผู้ชม พืชผักสวนครัวออร์แกนิกปลูกเองชิบหายนะ ขุดได้แต่ coal ได้แต่ iron เอ้ยนั่นไงเจอเพชรแล้วโอ้โหแม่งก็จะเจออืมเฮ้ยเดี๋ยวนะขุดแบบนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะคุณผู้ชมผมว่าผมจะเอาบล็อก cobblestone นะครอบคลุมเพื่อให้เป็นความปลอดภัยในการขุดเพชรของเราเพชรกันหยัดตรงนี้โอเคปลอดภัยสบายหายห่วงไงขุดทีละบล็อกเลยบอกเลยว่ารวยอู้เลเวลเพียบเลยตอนเนี้ยอืมและสองอันสุดท้ายอืมเป็นไงล่ะบอกเลยต้องรวยแล้วจังหวะนี้พูดเลยว่าต้องมีการขุด อุปกรณ์อุปกรณ์เฮียอะไรไม่จำเป็นอืมไหนดูสิอู้นี่ไงเพชรได้ฟรีๆเลยต้องขุดแล้วจังหวะนี้อืมมือเปล่าขุดได้แหละพูดเลยว่าต้องมีอุปกรณ์ใช้แล้วเกิดมาปุ๊บก็เจอเพชรปั๊บเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่เออใช้มือขุดนี่แหละใครก็ใช้ pickaxe กันใช่ไหมผู้ชมเพราะว่าผู้ชมจะได้คิด นี่ก็เพชร It's time to go นรกอืมลงดันแล้วจ้าไปหา Nether wart บอกเลยว่าต้องมีการพีชีพมั่งละ ทำไมแก๊สมันเยอะอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับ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 เร็ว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 กลับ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 เร็ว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 สิเร็ว เกิดมาก็เจอหมู่บ้าน villager เลยคุณผู้ชมไหนดูซิมีอะไรให้โดมาอุ้ยกองฟางขอละกันนะอะจะ ชิบหาย ทางเข้าทางนี้จะต้องเจออืมอุ้ยเอาไว้สร้างบ้านใช่เอ๊ะอุ้ยอุ้ยเจอพิษ เจอพิษอุ้ยเอาละทีนี้อุปกรณ์ของเราจะได้ครบสักทีอืมเอาละขุดเลยมาคุณผู้ชมครับผมได้เพชรแล้วครับคุณผู้ชม Creeper ชิบหายทำไม map ไหนมันก็จะมึงยังจะหลบ เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยต้องหาไม้นะครับไม่งั้นก็ไม่มีอะไรทำอุปกรณ์นะคุณผู้ชมเนี่ยต้องขุดไปเยอะๆเลยสำหรับสองสามต้นแรกคือน่าจะดีนะเดี๋ยวลงไปสร้างบ้านในถ้ำก็ได้นะคุณผู้ชม เหมืองไงจำทางกลับบ้านไม่ได้ก็ต้องขุดขึ้นดิ่งอย่างเงี้ยแหละทำไมเหมือนจะมืดจังวะเดี๋ยวขุดลงไปข้างบนเอ้ยจะถึงบนแล้วนี่ว่าไหนดูสิ เฮ้ยมืดอีกแล้วเนี่ย โอเคกูตาย กูตายไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยกูต้องมาหาเพชรใหม่หลายรอบแล้วเนี่ยดีนะบ้านกูมีเพชรเยอะโอ้โห creeper นี่ก็จะมาเสือกจริงๆโอ้โหดีนะที่เจอเพชรกูไม่ตื่นเต้นแล้วกูเจอเพชรจนเบื่อแล้วเนี่ยเออ เจอโบยบอยเจี๊ยไอ้สัส เกิดมาก็ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือเหี้ยเลยแล้วเนี่ยเออชื่อใครมาสร้างบ่อผีทะเลไว้ตรงนี้วะเนี่ยแล้วอย่างเยอะเลยนะคุณผู้ชม โอเคกูตาย